สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับไทย มาหาที่ตาย น่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธงล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง 2566 ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม ซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่ามีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกันมันมีเหตุเพศภัยและจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตาคุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ที่พูดไม่ใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรมมีหลักวิชาจะต้องรู้ว่าในเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกันถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยเข้าจุดตายน่าห่วงน่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนานกับผมเห็นตรงกันว่าจรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปี 2567 เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาทเรียกว่าร้อนนิรันดร์ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรักสูญเสียบ้านทรัพย์สินสูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้วคิดกลับมามีภัย ความคืบหน้าคำทำนายปี 2567 นิติสงครามอาชญากรรมลึกลับภาวะเงินเฟ้อการคลังอ่วม ผ่าดวงเมืองปี 2567 โดยอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อ่านคำพยากรณ์เหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง จากอิทธิพลของดวงดาวสำคัญ เริ่มจากดาวพฤหัสบดี ในปี 2567 โคจร2ราศี ปัจจุบันโคจรตรงราศีเมษ และจะอยู่ไปจนถึง 30 เมษายน 2567 จากนั้นจะย้ายเข้าราศีพฤษภไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 ก่อนจะย้ายราศีเข้าราศีมิถุน ตามตำราดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษ ภพที่ 1 ของดวงเมือง ประเทศจะเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความผาสุก การค้าขายดี สัมพันธไมตรีกับต่างประเทศดี มีสันติสุข ศาสนาแพร่หลาย กิจกรรมการกุศลก้าวหน้า ปีนี้อายุเมืองครบรอบ 242 ปี ดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจร จะให้ความยุ่งยาก ให้ผลร้าย ให้โทษทางด้านของกฎหมาย ศีลธรรม คือเกิดการใช้กฎหมายมาห้ำหั่นกัน หรือที่เรียกว่า นิติสงคราม ชิงไหวชิงพริบ ชิงผลประโยชน์ เดิมดาวพฤหัสบดีกุมกับราหู ตรงกับราศีเมษ แต่ภาพปรากฏตอนนี้ พระราหูย้ายเข้าราศีมีน ส่วนดาวเสาร์อยู่ตรงราศีกุม ช่วงปี 2566 ดาวตรีเทพส่งผลกระแสถึงกัน ดาวพฤหัสบดีถือเป็นจอมเทพ ส่วนราหูเป็นจอมมาร เทพกับมารผสมกลมกลืนกัน การตั้งรัฐบาลจึงออกมาตามดวงดาวที่ผสมกัน ก่อนดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีพฤษภ ในวันที่ 30 เมษายน 2567 อยู่ถึง 13 พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนเศรษฐกิจ การเงินการคลัง จะอำนวยโชคดีให้การเงิน เศรษฐทรัพย์ทั้งหมดของประเทศ การค้าขายรุ่งเรือง ภาษีอากรเพิ่มขึ้น แต่ประชาชนส่วนใหญ่จะเสียภาษีน้อยลง และได้รับอานิสงส์มาก ทว่าเกณฑ์ร้าย บาปพระเคราะห์ การบัญญัติกฎหมายการเงินจะชะงัก เพราะเกิดภัยจากคะแนนเสียงข้างมากกระทบพรบบางฉบับ เกิดความวุ่นวายในพรรคการเมือง เกิดปัญหายุ่งยาก โดยเฉพาะกฎหมายการเงิน ถ้าดาวเคราะห์เบียนมาจากภพที่ 8 บุคคลสำคัญ รัฐบุรุษบางคนก็จะถึงแก่กรรม และหากถ้าเกิดในภพ 11 หมายถึงรัฐสภา ทำนายว่าสสคนสำคัญอาจจะถึงแก่กรรม แล้วต้องมีการเลือกตั้งซ่อม ช็อกบิ๊กการเมืองถูกทำของใส่เกือบตาย หมอปลายเตือนเขื่อนแตกต้องระวัง หมอปลายพรายกระซิบ comeback ทำนายดวงผ่านรายการไทยรัฐทอล์กอีกครั้ง ซึ่งพิธีกรถามว่าหมอปลายทายว่าคุณทักษิณจะได้กลับมาแบบลับๆมีโอกาสติดคุก 80% แต่ความเป็นจริงแล้วคุณทักษิณไม่ได้ติดคุกได้นอนโรงพยาบาลตำรวจและตอนนี้กลับบ้านแล้ว หมอปลายตอบว่าต้องถามว่าก่อนหน้าก็ได้เข้าไปเคลียร์ก่อนไม่ใช่เหรอคะ แล้วค่อยย้ายออกมาเพราะว่าป่วย ไม่ใช่ว่าเข้าไปโรงพยาบาลเลย ครั้งสุดท้ายปายได้เตือนด้วยความเคารพตอนนั้นปายน่าจะสึกแล้ว คือปายน่ะ ไม่อยากให้ท่านกลับ ปายติดตามผลงานของท่านมานานคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าตอนที่ท่านเป็นนายกช่วงนั้นเศรษฐกิจดีมากปายก็เกิดความเคารพนับถือ แต่สิ่งที่ปายเห็นในอนาคตคือปายไม่อยากให้ท่านเสียชื่อไม่อยากให้ท่านโดนคนว่าหรือประนามในหลายๆแง่มุมทำให้กระบวนการยุติธรรมมันเสียหายหรือท่านไม่ได้เป็นนายกแต่ท่านมีอำนาจเหนือกว่านายกปายไม่อยากเกิดความด่างพร้อยเกิดขึ้นกับท่านมากไปกว่านี้ คือภาพนิมิตปายน่ะเป็นแบบนั้นปายไม่อยากให้ท่านทรมานใครจะบอกท่านป่วยหรือไม่ป่วยอย่างไรแต่ด้วยอายุขนาดนี้แล้วอาการปกติปายคิดว่า คงไม่ 100% ความเครียดความกลุ้มใจยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วสิ่งที่ปายพูด ทุกครั้งคือ มันคือการเตือนไม่ใช่บอกว่าจะเกิดขึ้น 100% เพื่อให้เขาเบี่ยง เกิดผู้ใหญ่ฟังอยู่จะได้คิดขึ้นมาได้แล้วหมอปลายพูดไว้แบบนี้นะ ระวังไว้หน่อยก็ดีดังนั้นปายไม่อยากให้ซีเรียสว่าแม่นหรือไม่แม่นเพราะปายคิดไว้แบบนี้จริงๆจะมองว่าแก้ตัวก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าคุยกันจริงๆน่ะปายก็เป็นแบบนี้มาตลอด คำถามถัดมา เห็นภาพคุณทักษิณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หมอปลายตอบว่า คิดว่าน่าจะกลับสู่ลูปในสิ่งที่ท่านพยายามกลับมาแล้วจะทำอย่างไร จะถึงที่หมายที่ท่านต้องการได้ คำถามถัดมาอีกเรื่องที่คนบอกว่าหมอปลายไม่แม่นเรื่องของนายกที่เกิดวันที่ 21 2 คนนั้นจะมีบทบาทเป็นนายกในสมัยที่ผ่านมาซึ่งคุณเศรษฐาทวีสินได้ขึ้น หมอปลายตอบว่าถามก่อนว่าคุณเศรษฐาพอได้รับตำแหน่งแล้วท่านไปหาท่านนายกประยุทธ์ และหลังจากนั้น คนมานั่งเถียงกันว่าตกลงใครเป็นนายกกันแน่ ระหว่างคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณเศรษฐาแต่พูดแบบนี้คุณเศรษฐา ไม่ต้องน้อยใจนะคะยังไงก็ไปด้วยกันอยู่แล้วปายเคยบอกไว้ว่าคุณน้าช่วยหลานมันยังคือคำเดิมนายกทายพลาด คำถามถัดมา พูดถึงคนที่เกิดวันที่ 21 อีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักการเมืองตัวเต็งอีกเหมือนกันซึ่งสรุปก็ไม่ได้ตำแหน่งไปคุณเศรษฐาได้ไปหมอปลายตอบว่าอันนี้น่ะขอยอมรับเลยว่าได้ไปเปิดดวงท่าน ทีหลัง ขอให้ท่านน่ะอาบน้ำมนต์เยอะๆจะบวชพระก็ได้ถวายสังฆทานทำบุญเยอะๆ ทำแล้วไม่ได้มีสิทธิ์ได้ขึ้นเป็นนายกหรอกแต่อย่างน้อยๆสุขภาพที่อยู่ดีๆแย่มากๆแย่กระทันหันจะดีขึ้นและบารมีที่อยู่ดีๆน่ะมีอะไรมากกระซวกไป แล้วมันจะได้กลับคืนมากระซวกในที่นี้มันคือพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น อาจจะมองว่าปายเป็นหมอดูเชื่อเรื่องคุณไสยไสยศาสตร์แต่แท้จริงมันอยู่คู่กับบ้านเมืองของเรามานานมากๆแล้ว มันเหมือนกับการโดนหมาลอบกัด ซึ่งพิธีกรก็ถามว่าหมายความว่านักการเมืองคนนั้นโดนทำของใส่ใช่หรือไม่หมอปลายตอบว่าเขาโดนอยู่หรือกำลังจะโดนโดนไปแล้ว แก้แล้วด้วยแต่แก้ไม่หมดปายคิดว่าท่านรู้ตัวเพราะมีการแก้อยู่นะแต่ยังไม่หมด เขาไม่ได้มาแก้ กับปลายนะ ปายรู้เพราะท่านยมบอกส่วนเรื่องบอกว่าท่านจะได้เป็นนายกปายยอมรับว่าปายทายผิดเพราะช่วงนั้นบารมีท่านขึ้นมาก อยู่ดีๆก็เกิดการทะเลาะกันท่านก็หน้าหมองไปเลยและอาการไม่สบายก็เริ่มมาทำไมต้องเป็นช่วงเวลานั้นแหละไปอาบน้ำมนต์เลยค่ะ แนะนำทำสังฆทานเป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณรแต่โอกาสในการขึ้นเป็นนายกปายเคยบอกไปแล้วว่าถ้าครั้งนี้พลาดครั้งหน้าไม่มีแล้วดังนั้นการทำนายครั้งนี้ปายยอมรับว่าทายผิดและการที่ออกรายการเพื่อบอกว่าใครเป็นนายกมันคือการสกัดดาวรุ่งได้ง่ายมากๆเพราะคนรู้แล้วสามารถโกงอนาคตได้